โอเคครับผมก็อยู่กับผม ชื่ออะไรวะ เออ ไม่มีชื่อนี่หว่า โอ้ ทุกคนก็ช่วยตั้งชื่อผมให้หน่อยนะ ชื่ออะไรก็ได้ ชื่อช่องครับ ตั้งชื่อมาก็ได้แล้วครับผม คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวผมว้าไปเข้าเซิร์ฟไปเลยก็แล้วกัน วันนี้ผมจะรีวิว Minecraft นะครับ โอเคครับผมก็เข้ามาในตัวเกมนะครับ เป็นไงครับผมขอปรับอะไรก่อนนิดนึง โย มันจะเป็นเสียงพัดลมนะครับผม ของที่ผมรีวิวก็มีเยอะอยู่นะครับผม อย่างเช่นแร่นี้ก็ เอานี้ไม่ได้ จะรีวิวให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ไข่ด้วย ไข่มันเตอร์สองตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้ตัวอะไรไม่รู้จักเลย โอ้ย น่าหนวกหูจริงๆเลย นี่นะครับผม แต่ตัวแรกก็จะเป็น อันนี้ครับ มันสามารถถือของได้นะครับผม ถ้าเราทำอันนี้ ไปอันนี้เพื่อน นี่ มันจะตามมาทุกที่เลยครับ เห็นไหมครับ มันจะตามมา แล้วสับตัวสองคือ ก็เล่น ดูครับ ผมจะให้มันสู้กับไอรอนโกเรมห้าตัว หรือสามตัวช่างแม่ง ก็ โดนโกเลมกี่ตัวดีครับ เอาเป็นห้าตัวแล้วกัน ตัวแล้ว ห้าตัวแล้วผม อ้าววางไม่ติดอีก โอ้โคตรบิดกูเลย อ้าว โอ้วางไม่ติด วางไว้นี้ไม่ได้ ทำไม่ได้แล้ว อ้าว เป็นไรก็วางไม่ได้ มันเป็นอะไรก็วางไม่ได้ครับทุกคน โอ้เนาะมันวางไม่ได้ครับผม ไอรอนโกเรม ผมจะสู้กับไอตัวนี้ให้ดูนะครับผม ดูนะครับ ผมจะ ใช้ไอชุดเกราะเนเธอร์ไรท์ แอปเปิลทอง นี่ครับ ผมจะสู้ให้ดู ดูนะครับผม ไม่กี่วิของตานะครับนะวะ ผมเกณฑ์นะครับ โอ้โหมันตีมาแล้วโอ้โห ตีโคตรแรงอ่ะไปแล้วเว้ย สายจุกกูจับข้างบน โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห โคตรไหลสัตว์เอ้ย ถ้าผมพูดคำหยาบไปก็ขอโทษนะครับเพราะว่า ติดตัว ติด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 โอเค วางไม่ได้วางไม่ได้เดี๋ยวนะครับขอตั้งหลักกัน โอ้ย โอ้โห มาดีเฮียมาดิมาดิมาดิตึงหรอไอ้เชี่ย เฮ้ยตึงเชี่ยเลย โป้งมาดูเว้ย ถ้าใครคิดว่าผมไม่กากก็ขออภัยเลยนะครับเพราะว่าผมเพิ่งจะมาเล่น ต่อครับสายจุกก็จะเป็นบน ไปต่อผมไปต่อ ดีต่อผมยังไงก็ตายอยู่ดีเฮ้ย มาเลย มาเลย มันเป็นอะไรเพื่อน โอ้โหตีกูทีนึงเกือบตาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกดไม่ติด โอ้นะเห็นไหมครับม็อบตัวใหม่โคตรแรง ม็อบตัวใหม่อย่างแรงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูถ้ำใหม่เออไม่ใช่ไม่ใช่ผมจะพาลงถ้ำนะครับผม อืม โอ้ถ้ำนี้ก็ดีนะครับรีวิวของต่อไปเลยครับผม นั่นก็คือ กบ ใช้เวลากี่นาทีวะ กบ ใช้เวลากี่นาทีในการเกิด ถ้าพวกเราเอามาอยู่ไบโอมอะไรต่างๆไม่จะเปลี่ยนสีด้วยนะครับ อย่างเช่นวันทะเลทรายอะไรต่างๆนะครับ ช่วยฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจ ทำคลิปต่อไป ด้วยนะครับเนี่ยผมจะทำ ทะเลทรายแล้วกัน แล้ว อี พี หน้าผมจะเอาชีวิตรอดครับ มาเอาชีวิตรอดกับเพื่อนผมนะครับ เออไม่ควรลืมไป กูทำไม่เป็นสัตว์เลย เหี้ย โอ้โหพูดคำหยาบ นี่ก็วางลูกออสไป โอเคครับ เสร็จแล้ว ต่อไปก็ รีวิวของต่างๆครับ ไอ้นี่ทำอะไรได้ ไปดูครับผม แล้วก็มีเข็มทิศด้วย แล้วก็มีนี่ด้วย มันคือแต่นะนี่ไปดู มันไม่ดี แป๊บนึงครับ ผมเพิ่มเสียงก่อน โอ้ย นี่ครับ โอ้ย เสียงน้องผมนะครับ มันกวนตีนนะผม นี่ครับ เสียงมันเท่มาก ใครประเทศก็ เท่ไปแหละ ไม่ต้องทำอะไรหรอก
ที่ไหนมามามาม่ามาม่าจะไปต้มมัน
เอ้ยน้องกูก็ไม่เงียบไปคิดใส่ เป็นไงครับเท่ไหมครับผม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ก็เป็นเสียงของตัวอะไรไม่รู้ครับ นี่ก็จุดตายที่พวกเราต้องไป เดี๋ยวลองไปหน่อย ลองตามไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันเริ่มเกิดแล้วอ่ะเฮ้ยมันเริ่มเกิด
เฮ้ย โอ้จริงๆด้วย มันหาจุดตายของเรานะครับ ไอ้นี่ก็เป็นสิ่งที่ดีมากเลย ไอ้นี่ ไอ้บอดี้ดูนะครับ มันทนไฟทนลาวามากเลยนะครับ กูจะนี่ใส่มา ดูดิมันจะตายนะ ของดอกก็มีแค่นิดเดียว เอามันจะไปไหนมาทดสอบก่อน นี่ครับ แล้วจุดหมู่บ้านด้วย เฮ้ย เฮ้ย หมู่บ้านได้ไปสมบูรณ์ด้วยพระเจ้าแล้ว นี่เนี่ย ใครว่าผมเป็นคนดีก็ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ พูดผิด ใครว่าผมใจดีแล้วกัน นี่ มันจะเผาให้หมดเลย ไม่ดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปเจอผมพาไปดูเจ้ากบท่าน เดี๋ยวก่อนนะครับ ทุกคนครับผมจะให้ดู หมู่บ้านนี้เป็นรอบสุดท้ายนะครับไปนะครับแป๊บเดียว เอาละ